อ่านตามครูนะครับ อ่านเพิ่ม เติมความหมาย คำศัพท์แรกนะครับ เครื่องร่อน ครับสิ่งที่เราเห็นนี่คือภาพเครื่องร่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เป็นภาพคนนั่งสมาธิใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ต่อไปมาดูคำศัพท์นะครับ กลไก นะครับ หมายถึงตัวจักรต่างๆ คำต่อไปนะครับ คืนเดือนเพ็ญ ก็หมายถึงคืนที่มีพระจันทร์เต็มดวง ต่อไปนะครับ เครื่องยนต์ หมายถึงเครื่องจักรที่ทำให้กำเนิดพลังงาน หรือทำให้วัตถุเคลื่อนที่ มาดูคำต่อไปนะครับ เครื่องร่อน หมายถึงอากาศยานชนิดหนึ่ง คล้ายเครื่องบินแต่ไม่ใช้เครื่องยนต์ เคลื่อนที่ไปในอากาศ โดยอาศัยกระแสลมและความโน้มถ่วงของโลก มีหลายแบบ คำต่อไปนะครับ ชมรม หมายถึงที่พักชั่วคราวของกลุ่มบุคคล ที่ประชุมของกลุ่มบุคคล ที่มีจุดประสงค์เพื่อประโยชน์บางประการร่วมกัน เช่น ชมรมอนุรักษ์และพัฒนาอากาศยานไทย คำต่อไปนะครับ ดาวฤกษ์ หมายถึง ดาวที่มีลักษณะเป็นกลุ่มแก๊ส ทรงกลม สามารถแผ่รังสีออกได้รอบตัว เช่น ดาวเหนือ ดาวลูกไก่ ดาวจระเข้ ไปดูหน้าต่อไปนะครับ คำต่อไปนะครับ ตอร์ปิโด หมายถึง เครื่องกลจำพวกลูกระเบิดที่ปล่อยให้แล่นไปในน้ำเพื่อทำลายที่หมายในการศึก คำต่อไปนะครับ บรรยากาศ หมายถึงความรู้สึกหรือสิ่งที่อยู่รอบๆ คำต่อไปนะครับ บรรลุ หมายถึง ถึง หรือสำเร็จ คำต่อไปนะครับ บรรลือลั่น หมายถึงทำให้เกิดเสียงดังก้อง คำต่อไปนะครับ ปฏิบัติธรรม หมายถึง ประพฤติตามธรรม เจริญภาวนา คำต่อไปนะครับ ปัญญา หมายถึง ความรอบรู้ ความฉลาด เกิดจากการเรียนและคิด คำต่อไปนะครับ สกี หมายถึง กีฬาอย่างหนึ่ง ใช้แผ่นไม้แคบๆ2แผ่น สำหรับสวมเท้าของผู้เล่น คำต่อไปนะครับ อากาศยาน หมายถึง เครื่องนำไปทางอากาศ ยานที่แล่นในอากาศ เช่น เครื่องบิน ต่อไปมาอ่านประโยคด้านล่างนะครับ อ่านตามครูนะครับ อ่านประโยค เขาเห็นเครื่องร่อนบนท้องฟ้า คนที่มีปัญญามักจะแก้ไขปัญหาได้ดี กลไกในรถยนต์ทำให้รถขับเคลื่อนได้ บรรยากาศในคืนเดือนเพ็ญสดชื่นสวยงาม ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองใช่หรือไม่ มาดูหน้าต่อไปนะครับ